กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ FC กันเมื่อสุขุสุคนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube บ่าวสีพอง Channel คือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้บ่าวสีพองกะสิได้ถ่ายคลิปหรือว่าได้ถ่ายทำทางอีกครอบครัวหนึงเนาะ กะทุกข์ยากลำบากไร้ที่อยู่อาศัยนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่าขออาศัยพื้นที่เขาเจ้าอยู่เนาะ อ่ะ เป็นจังใดกะเข้าไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันเลยพ่อพี่น้องเนาะ บ่าวสีพองก็ได้มาฮอดที่ โอเค นี่ก็คือเฮือนที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตูบกระตับกระแทบน้อยๆ แหละ สบายดีแม่ บัดจุกุสุคน สบายดีเด้อ
สบายดี
พากันนั่งเฮ็ดหยังเด้นี่ ซุมกันหยังอันนี้
<laughs> หาก
สบายดีเด้อ
ตลาด มาแต่ตลาด มาแต่ซื้อแนวกิน
มาแต่ตลาด
หาซื้อแนวกิน มีแนวกิน
อันนี้ก็
พากันนั่งลมกันนี่
เฮาเข้ามาหม่องนี้ก็คือว่าที่นี่ก็
อีกครอบครัวหนึ่ง
หมู่บ้านจัดสรรเพิ่นบ่ ว่า
หมู่บ้านจัดสรร
ขออนุญาตถามเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเพิ่นเลยเนาะ
โดย ชื่อเสียงแห่งนามเพิ่น
โดย
ขอถามชื่อก่อนเนาะ ชื่อหยังก่อน
ชื่อข่อยบ่
โดย
คำมุ้ย
คำมุ้ย โอ้ คำมุ้ย แม่เฒ่านี่จ้ะ
อันนั้นแม่เฒ่าบัวทอง
บัวทอง
บัวทอง เออ
ก็คือว่า โดย มากันพี่น้อง ก็คือว่าทางอันครอบ ทางเจ้านี่มีกันจักคนในครอบครัวนี่เนาะ
ในครอบครัวข่อยบ่
โดย
สาม มีสี่ ลูกข่อยก็สามเนาะ สี่คน สี่คน
สี่คนทั้งเจ้า
สี่ทั้งข่อย
เอ้า บ่มีผัวบ่หรือว่าไง
บ่ ปะกันแล้ว
เออ ถือว่าเจ้าก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ กับลูกสี่
โดย
ลูกสี่ ลูกสามคน แล้วก็สี่ทั้งข่อย
อ๋อ ถือว่าลูกนี่มีครอบครัวกันเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ บ่มีจักคน
ผู้หนึ่งหังก็จะเอาผัวนะ เดือน 4 นี่แหละ
อ๋อ ผู้ใหญ่บ่คนนั้น
ผู้ใหญ่ ผู้สาว
ทั้งแม่ตู้นี่ใช่ตู้ เจ้าอยู่กับไผ มีกันจักคนครอบครัวเจ้า
ลูกคณะ
โดย
ตา ยิ่งหนึ่งชาย
เบิ่ง ใส่สอง เราสาม สี่ เราห้า เราหกคน เรา
โอ้
เราหกคนได้ หกทั้งแม่เฒ่า
แม่เฒ่าแล้วบ่อันนั่นกะ
แม่คอย
โอ้ แม่เจ้าบ่น่ะ มาอยู่ทางนี้นะ มาอยู่กันแบบใดอันนี้นะ หรือว่า
ต้นปลายสาเหตุ เฮ็ดได้จังมาอยู่นี่ได้นี่
อยู่นี่
แต่บิดก็ลงมาหาอันนี้แหละ ลงมาอยู่นำเอื้อยข่อยเอาผัวอยู่ที่
ข่อย
พากันลงมาเลย
โอ้
แล้วลงมาเลยแล้วก็แบบว่า บ้านก็มี ทางก็บ่อยากเมือนะ
บ้านไหน
บ้านนอก
ฮะ
บ้านดงไม้
ดงไม้ดิน ผู้นาสะพร ที่ดงพระดานั่น
โอ้ ไกลๆ พัว
บ้านดงไม้ดิน เมืองอาจสะพร
ที่ดงพระดานี่ แล้วก็มาอยู่หลายปีแหละแต่ก็บ่อยากเมื่อบัด
บ่จากเมือง
มีอยู่ดินอยู่พุ่นน่ะ
แล้วพอละเสียพอเสียแล้วล่ะ
แต่ก็อยู่พี่
บ่มีผู้อยู่บ่มีผู้อยู่แล้วล่ะค่อยละเอาลงมาเอาลงมาอยู่
ก็ลงมาอยู่พี่เบิด
โอ
แต่ทางแม่ทางน้อ้งแล้วค่อยเอาลงมาอยู่
แต่ว่ามูลมังอยู่บ้านน่ะมีอยู่เนาะโอ้บาง่เทื่อเฮาเทื่อเพิ่นเจ้าของโครงการไล่เฮาเมื่อนี่เฮาก็สิมีไปสิอยู่อาศัยเพิ่นเด้เนาะ
เออมีอยู แม่นแหละ
โอ้
คันว่าเพิ่นไล่หนีอิหยังก็พุ่นแหละอยู่บ้านพุ่นแหละ
จำเป็นแน่บัดนี้เนาะ <laughs>
อืม
ไปอยู่แถวบ้านพุ่นแหละบัดนี้
จำเป็น
คือว่าอันนี้นั่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า
เออ
นคือว่ามาพักอาศัยแบบว่ามันใกล้งานบ่
เออแบบว่า
นะ
เฮามาอยู่เฮิงแล้วก็ลูกหลานแบบว่าได้ลูกได้หลานแล้วเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเขาบ่อยากเมื่อเด้เขาบ้านนอกเนาะแบบว่า
บ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันหาเงินสบาย เนาะแล้วกัน
อ๋อ
คันเมื่อพุ่นผัด
บ่มีแนวเฮ็ด
บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวหยังหันนะ
กับมันใกล้สถานที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะโอ
แล้วก็มีแต่พวกอันอยู่บ้านเขาก็ไปหาเงินผัดเขาไปไทยเนาะ
้
จ้ะ
เจ้า
เฮาผัดบ่อยากไปบัดนี้เฮาไปหาแบบนี้มันไกลมันหยังหันนะ
เฮาอยากเฮ็ดเฮาอยากเฮ็ดอยู่บ้านอยู่เมืองเฮานี่เนาะเฮาบ่อยากไป
แม่นแหละ
ต่างประเทศซั่นซะ
บ่ไป
ก็เลยว่าพากันมาปลูกแคมป์ปลูกหยังอยู่ไปก่อน
เออมาอยู่นำมันนี่แหละ
หากแต่ว่าเจ้าของที่ดินเพิ่นนี่เพิ่นได้รับอนุญาตจากเพิ่นแล้วบ่
บ่
บ่ฮู้เลยบ่
บ่รู้
โอ
แบบหมู่อยู่แล้วก็อยู่ไปนำหมู่นี่แหละก็มันนี่แหละ
จักปีแล้วมาอยู่นำพี่น่ะ
4 ปีขึ้นมันอยู่ในนี่ตะกี้ตะคอยอยู่พุ่นอยู่หลุมพุ่น
ป๊า 4 ปีมาอยู่นี่
โอ้แสดงว่า 4 ปียังบ่มีอันเจ้าของที่ดินนี่เขามาบอกมาเว้าหยังเลย
บ่ยังบ่เห็น
ยัง
ป๊าดโต
ยังบ่เห็นแล้วก็มาอยู่นำหลังพวกนี้
ถ้าว่า ถ้าว่าเพิ่นบ่ได้มาบอกหรือว่ามาให้ย้ายหนีนี่ก็สิอยู่ไปเรื่อยๆบ่
อยู่ไปเรื่อยๆแหละอยู่ไปนี่แหละเฮ็ดได้ค่ะ
อยู่ไปนี่แหละคันเพิ่นให้หนีเพิ่นแล้วจึงหนี
เออ
เอา
เนาะ
เออ
<laughs>
เพิ่นให้หนีแล้วก็หนี
อืม
คันเพิ่นว่าเออ
เออ
บ่ไล่หนีก็อยู่ไปนี่ก็อยู่ไปนี่แหละ
อยู่ไปเลย
อืม
คิดว่าบัดนี้ทั้งว่าเฮาชุดว่าเฮามีนี่เนาะชุดว่าเฮาได้เงินได้คำเฮาสิสร้างเรือนสร้างหยังนี่สิกล้าสร้างอยู่บ่ซะ
เฮาก็ เออ บ่กล้าสร้างแล้ว
โอ
ที่ว่าเพิ่นไล่หนีเพิ่นก็ทุบทิ่มแหละเห็นบ่ในโคลาวก็ทางช่างนี่ได้ก็เห็นก่อสองห้องนี่แหละ
้ เออ อัน
เพิ่นไล่หนีเพิ่นก็ทุบทิ่ม
ครอบครัวเจ้าน่ะบ่
โดยครอบครัวแต่ข่อยนี่แหละ
โอ้เอาข้อยคิดจั่งใดก็คือจังว่าสิพากันสร้าง
มีแต่เฮาปลูกแบบนี้แหละนี่อยู่แบบนี้ก่อนเพิ่นไล่หนีแล้วก็หนี
แสดงว่าครอบครัวนี่ก็มีพออยู่พอกินบ่เดี๋ยวนี้นะ
พอได้กินอยู่
แบบว่ามีลูกเฮ็ดงานอยู่
ลูกเฮ็ดงาน
เออก็
โอ
แล้วก็
พอได้อยู่ได้กินอยู่
้
ก็มีแบ่นำ
บ่แม่นดอกสิขาดสิเกินกะ
เออ
แล้วก็บ่มีแล้วก็คันบ่ทุกบ่ทันก็
เออ
โดย
ขายแบ่ขายหยังนั่นแหละ
เออ
อ๋อพากันเลี้ยงแบ้เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไป
หาเลี้ยงไปนี่เนาะ
แม่น
นำ
แม่นแหละ
อืม
พอได้กิน
บ่แม่นดอกสิขาดคืนไปแต่ก็ได้
ก็บ่เวลาขาดเคินก็พอได้
อ๋
<laughs> พอ
กิน
อโดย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 
ผ่านผ่านผ่านเมืองว่านั่นซะเออ
โดยโดย
เจ้า
แล้วก็ให้มีอะไรก็บ่มี
อืม
โดยแต่ว่า
ก็พอได้ซื้อกินเทื่อนี้แหละแต่ละมื้อแต่ละวัน
ทาง คือว่าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าทางนี้ก็มาอยู่ที่ดินเพิ่น
อืม
มาพักอาศัยอยู่ที่ดินเพิ่น ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้ามามื้อใด
เพิ่นเข้ามาบ่ได้ก็ได้หนี
บ่จัก
เออ
เห็นบ่คนลาวเนี่ยเพิ่นไล่หนีแล้วก็ได้หนี
แสดงว่า
เพื่อนเพิ่นก็ทาบทีมเพิ่นก็มางให้เด้เอาสังกะสีอิหยังให้นี่แหละ
โอ
โอ
ในโคลาว้เด้สังกะสียาวๆน่ะเด้
้ โดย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 โอ้เพิ่นชื่อให้บ่ตัวนี้นะ
บ่แล้วเพิ่นเอาจักเพิ่นเอาในไสในโคลาวเพิ่นบ่ในไสแล้วเพิ่นเอาให้เด้เพิ่น
ทดแทนเพิ่นทดแทน
โอ
ทดแทนน่ะนะ
เด้
้โดยโดยโดย
แล้วก็
เงินกะเก้าล้าน
เสาดินเฮาแล้วเพิ่นก็เอาเงินให้พุ่นละ9 ล้าน
โอ
ในโคลาวน่ะได้เพิ่นให้
โอ
แทนเก้าเดือน้ได้
นั่น
โดย้
เพิ่นละว่าไปซื้อไปอยู่ในนอกพุ่นแหละว่า
กะ เอ
เฮาก็มาอยู่คันเพิ่นไล่หนีได้
ว่าเพิ่นก็ยังมีน้ำใจอยู่เนาะ
ถือว่าเพิ่นก็มีน้ำใจเนาะ
นี่ก็ บ่ได้แล้วเพิ่นไล่หนีแล้วก็เลยบ่ได้หยัง
โดย
ถือว่าเฮาก็แบบว่าเฮาสิเข้าไปอยู่เฮาก็บ่ได้รับอนุญาตจากเพิ่นน่ะนะ
โดย
เวลาเพิ่นมาปึ๊บเพิ่นก็ยังมีสิ่งทดแทนให้เฮา
เออดินอันน่ะผัดแต่เขาอยู่ตะกี้บ่ได้มีไผได้โหป่าซักดิ
โดย
เอ
ป่าซักทั้งหมดเลยแถวนั้นน่ะแล้วก็แถวนี้น่ะก็หัวหน้าเขาน่ะก็เป็นดงอยู่แล้ว
อ โดย คือเจ้าแหละพากันทางบัดนี้
มาทางอยู่ มาทางแล้วก็ปลูก
มาถางอยู่
เพื่อนปลูกหยังหลายปีหยังแล้วก็ แบบเฮาหาได้เฮาก็ตะกี้เฮาไปซื้อดินบล็อกเนาะก้อนละพันสองพันน่ะนะ
โดย โดย
แล้วก็มาโฮมไว้โฮมไว้ก็เฮ็ดได้สองห้องบ่ได้อยู่
อันนี้ก็ถือว่า
หาก็ได้อยู่ได้2-3
อ๋อ
ปีผู้ใดเพิ่นจังได้ไล่หนีได้
เอ อ
เจ้า
เออ
อันนี้คือเจ้าเข้ามาอยู่จักปีแล้วมันนี่
สี่
4 ปี
ปี
ตอนเข้ามานั่น มันเป็นแบบนี้บ่
มันแบบนี้แหละปัญญาเนี่ยนี่แหละ
แต่แนวนี้แล้วเพิ่น
เอาปลาหญ้าแบบ
เอา
ทางไป
นี้ปลาหญ้าแบบนี้เนาะ
ไปเนี้ย
เออ
แล้วก็เพิ่นก็อยู่หลายปีแล้วก็พากันทางพากัน
ทางไปทางมาแล้วก็ปลูกไม้ใส่แล้วก็พอได้กิน
อืม
เฮ็ดไปนี่ได้สร้างสาไปนี่แล้วพอได้ปลูกพอได้
พอได้กินหน่อมัน
อันต้นกล้วยได้เหรอต้นกล้วยเนี่ยมาปลูกบ่
กิน บ่แม่นดอกว่า
ปลูกเอาเองอันนี้ก็ต้นกล้วย
หรือว่ามันมี
ปลูกเอาเอง
ก็ปลูกเอาเอง
บ่แม่นดอกว่าซื้อหมู่ว่าที่ขายดินขายดอนไม้เอาที่ขายน้ำ
เออ บ่ได้ขายแบบเอาแต่เท่านี้นะคือเขาว่าคือบ่ทางเอาหลายๆบ่
บ่เฮ็ดได้แนวนั้น
มันบ่แม่นดอกขายเฮาก็ขายบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มี
เออ เออ
ใบโฉนดที่ดิน
เออเขาเจ้าว่าคือบ่ทางเอาหลายๆบ่ว่าเอาต้นนี้แล้วว่าดินก็ดินเพิ่นว่าเฮาอยู่ไปซื่อๆเนาะคันเฮาทาง
เอาแต่พออยู่นี่แหละ
โดย
หลายกะ บัดเพิ่นมาไล่หนีก็ดินเพิ่นคือเก่า
แม่น
อืม
ก็คันเฮาอยู่ไปนี่ก็พอได้ล้มเพื่อนเนี่ยแต่ก็เลี้ยงแบ้เลย
โดย
เจ้าเจ้า
เลี้ยงแบ้เลี้ยงไก่ได้พอได้กิน
แม่พาไก่มาเลี้ยงอ้าวสร้างสาไปนี่ละ
เพราะว่า
เออ
อยู่พักอาศัยสามมัน
อืม
แบบว่าเฮาอยู่นี่ก็เพราะว่ามันใกล้เวียกใกล้งานเฮ็ดนั่นน่ะเนาะ
อืมไก่เบี้ยไก่งานเนี่ยลูกเฮ็ดนี่
แบบว่า สะดวกสบายครับทั้งลูกก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นซะ เออก็อยู่ไปแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าทั้ง
อืม
แสดงว่าทั้งครอบครัวเพิ่นนี่ก็แบบว่า อยู่พักอาศัยเพราะว่าลูกเต้าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวนี้ เนาะ ถือว่าอยู่ไปเรื่อย
อันว่า เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะงานแบบมั่นคงอยู่บ่งานหยังขออนุญาตถามนะ
เออโรงงานนี่เด้โรงงานเขาเฮ็ดโรงงานตุ๊กตาแล้วนี่เด้
ๆโอ้
เด้
ตลาดโลก
ตลาดโลกนี่เด้
เจ้าเจ้าเจ้า
อยู่ในโรงงาน
ในโรงงาน
โอ
ถือว่ามั่นคงอ้ยู่เนาะ
เจ้า
บัดนี้ถ้าว่าสิย้ายขึ้นไปอยู่ทางบ้านนะก็บ้านนอกมันไกลเนาะมันไกลกับที่ว่าโรงงานนี่ก็ลูกเต้าก็สิบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำคือเก่า
มันไกล แม่นแหละ
ก็เลยว่ามาปลูกแคมป์อันนี้อยู่
แม่นแหละ
เออ
แบบว่าลูกเต้าไปใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เขาว่าบ้านเกิดเขาอยู่นี่แล้วเขาไปยักเมื่อวันนี้
อืม ทางตาเป้าทาง
โอ
เออ
<laughs> นี่ไรอยู่พี่
้
เว้าง่ายคือว่า
เขาเกิดอยู่พี่เด้
เกิดอยู่พี่ใหญ่อยู่พี่
อันมาอยู่พี่ แล้วก็เขาเกิดอยู่พี่ใหญ่อยู่พี่
อืม อืม
แล้วเขาบ่อยากขึ้นไปพุ่นบัดนี้
เห็น
ก็เลยก็มันยังบ่มีที่ดินอยู่ก็เลยว่ามาอาศัยอยู่นำที่ดินเพิ่
อืม
อืม
นนี่ก่อน
อืม
เออนะก็
แนวนั้นแหละ
ถือว่าทางครอบครัวนี่บ่ได้เก็บเงินไว้ว่าอยากซื้อดินแถวนี้บ่
บ่ได้กินละ อืม
คิดวางแผนอยู่บ่
ซื้ออยู่ซื้อกินเลยแหละ
คิดอยู่
ฮะ
คิดอยู่อยากได้ดินแถวนี้นะ <laughs>
เพราะ
เออ
เออว่าเรา
ว่าลูก
หักโคมเงินไว้อยู่แล้วว่า
มันหังบ่พอได้หั้นแหล้ว
อืมเจ้าเจ้า
เพราะว่าลูกเพิ่นอยู่ทางนี้เนี่ยเนาะลูกเพิ่นคุ้นเคยกับทางนี้หั้นนะ
ได้อยู่
อืม
เพิ่นก็บ่อยากกลับขึ้นไปทางนั้น
บอกครับ
ก็เลยอาศัยอยู่นำที่ดินโครงการก่อน พี่น้องเนาะ เราก็ยังบ่ฮู้หรือว่าเจ้าของโครงการเพิ่นสิมาไล่ออกมื้อใดก็ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่เอามื้อใด
เคยวางแผนแม่นบ่ว่าแบบว่าถ้าเพิ่นออกถ้าเพิ่นมาให้ออกจากนี่แล้วสิไปอยู่หั้นอยู่นี่หรือว่ามีบ่เบิ่งเมียนได้บ่
บ่ยังบ่มี
อืม ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ฮู้ว่าบ่อนสิไป
ก่อนเพิ่นสิได้เพิ่นก็มาบอกล่วงหน้าก่อนได้ว่าเนาะ
มาบอกก่อนแม่นบ่
เออเพิ่นก็ลงมาแต่ก่อนแหละ
ก็เพิ่นสิมัน
เพิ่นก็เตือนก่อนนะเนาะ
เพิ่นบอกก่อนแต่กี้ก็
อ๋อ
เพิ่นไล่หนีแต่เป็นบางคนลาวเพิ่นก็บอก
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิไหลโลดบ่
โอ้
ก่อน
โดย
แสดงว่านี่ได้ย้ายออกมาจาก ที่ดินที่หนึ่งแล้วจากมาอยู่นี่
คนลาวนี่
โอ้ตะกี้ก็ได้ปลูกอยู่หั่นเนาะ
ปลูกอยู่หั่น
อืม
บัดนี้แหละเจ้าของเพิ่นมา
เอา
บอกให้ออก
พอให้ออกแล้วก็จะได้ออกมาย้ายมาอยู่นี่
ออกย้ายมาอยู่นี้บัดนี้
อืม
มันก็สิมีอีกอยู่ดอกเนาะถ้าว่าได้ออกจากนี่ก็สิมีที่ไปอีกอยู่
เอา
หรือว่าทั้งลูกเต้าเพิ่นมีเงินมีคำก็สิได้ซื้อที่ดินเป็นของเจ้าของเนาะ
อืมคันว่า
เออ
รวมเงินได้แล้วก็ซื้อดินเจ้าของแล้วก็บ่ได้เมื่อบ้านแล้วบัดนี้ก็อยู่ดินเจ้าของคันได้ดินน่ะนะ
คำถ้าสมมุติว่าได้ดินเนาะ
เออ
สมมุติว่าได้ดิน
โอ้ยสิอยู่นี่เลย
เพราะว่าทาง
ก็อยู่พี่เลยของขึ้นก็ขึ้นน้องพื้นนี่หลายปีเลยเด้
แม่ เออมันอยู่แบบ
อ๋ออยู่บ้านหนองผือ
บ้านเฮาเลยนะว่าอะไรกันเนาะ
น้องพื้เด็กแต่กี้มันอยู่โคราชมันโดดลงเมืองนาก็เป็นดินน้องพื้
เอาบัดเสีย ค่าหันค่านี่ก็เพิ่นก็มาเก็บอยู่บ่
พวกรักเก่า เก็บ แบบเงินหยังเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังบ่แบบว่าจังเหาะจังหันก็เก็บ
เออมาเก็บ โอ
เอาค่อยเข้าเบิดเงินหยังกันในบ้านน้อง้พื้น่ะแบบว่า คนล้มคนตายเขาก็มาเก็บ
โอ้
อัน
ค่าจังหันเขาก็เสียค่าบุญเขาก็เสีย
แต่ว่า ปึ้มสำมะโนครัวได้จ้ะขึ้นนำนี่บ่ขึ้นพี่บ่
มีขึ้นน้องพื้มีเบิด
มี
คือน้องปือ
โอ
แต่ค่อ้ยมีครบเบิดเลย
เจ้าเจ้า
ถือว่าเหมือนคนบ้านนั่นแล้วจ้ะคนบ้านนี้
ง่ายมาพี่แล้วเนาะ
เพิ่นผูกพันแล้วเนาะ
ครบเบิดเลยเดี๋ยวย้ายมาพี่เบิดเลยสมนุก็มี
เออ
แสดงว่าเพิ่นผูกพันกับหมู่บ้าน้นี่แต่พอ
โอ
โดย
เจ้า
ลูกเพิ่นจะบ่อยากไป
นี่
อืม
เลย
แบบว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เฮาก็ไปเซ็นพ่อบ้านเฮาเองบ่ได้ยากเฮามีเบิ
เออ
ทุกค่อยเข้าแต่บิดนั่น
ดแล้วเด้
เฮาฮอดอัน นะเพิ่นผู้ใดที่จะมาซักรักบ้านเพิ่นผู้ใด
อัน ว่าเพิ่นย้ายมาแต่บ้านก็ มีอีหยังก็เขาอันเอิ้นพี่มหาศักดิ์รักบ้านก็แต่ค่อยก็ดีใกล้มีหยังไปขึ้นกับเพิ่นลงพื้นข้างแน่ใด
โอ
แต่ค่อยมาอ้ยู่ในนี่นะครอบครับ
เว้าง่ายๆก็
เจ้า
อืม
เป็นคนหมู่บ้านนี่แล้ว
แม่นแหละ
เออ
ก็เลยว่าผูกพันแล้วบ่อยากไปไส
คันสมมุติเนาะแบบว่าเพิ่นเลยหนีบ่เฮาไปอยู่กลับมาอยู่บ้านเฮาก็ได้เสียเงินอีก
โอ
เออได้เสียอยู่นี่อีก้
กันเฮ็ดไปยกย้ายแต่พี่
้
เอาได้ไปยกย้ายไปอีก
พี่เมื่อพุ่นอีก
แต่ว่าทั้งแม่นี่
แสดงว่า
บ่ได้หาถามดินแถวนี้บ่ว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
บ่ยังบ่ได้ถามยังบ่ได้ถาม
เพราะว่ายังบ่มีเงิน
อ๋อ
อันยังบ่มีเงินแต่เขาก็บอกอยู่ว่าดินจะเจาะจะสันเด้เขาให้เจาะเดือนละ
เออ
2-3,000 เด้
โอ
เราก็ทางเบิ่ง้ก่อน
โดยโดยโดย
ได้มากกับลูกได้มากกับพอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำ
ทางเบิ่งก่อน
อ๋อ
กินแล้วมันก็เบิด
โอ
แม่นแห้ละ
เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
มันก็บ่หลาย
เอาลูกได้กินนี่พอเดี๋ยวมังนี่ก็เฮ็ดแคมนี่ไม้อีกเดี๋ยวไปซื้อไม้ในกระโตนึงตัวได้ 65 เลยได้
เออ <laughs> แม่นั่นแหละ
โดย
ไม้อัน48อันนั้นนะแต่เฮ็ดไม้มันหักมันเพ่เด้
อันแคมป์อันนี้น่ะอยู่กันจักคนอันนี้น่ะ
อยู่สะอันสองไม่รู้อันพวกอันงานนะคะเจ้าไปเซาอยู่พวกเฮ็ดงาน
สองแม่ลูก โอ้พวกเฮ็ดงานพวก
เขาบ่ได้อยู่นำได
อันพวกลูกใหญ่ลูกที่ว่าเฮ็ดงานได้นั่น
ไปเซาห้องอยู่เทิงนี่ มีแต่สองไม่ลูกควายแน่นอนนะนี่
โอ้ โอ
แบบว่าเขายากเขา
้
เขาใหญ่แบบว่าเขาบ่มีพื้นมีไผ่
ซากโทรศัพท์เขานั่นได้เขาบ่มีไผ
โอ้อยู่นี่บ่มี
นะ
นั่นแหละ
บ่มีแล้วเฮาไตแผ่นอันนี้เด้
ไฟบ่มี
สาก
เลย
แผ่นอันนี้ใหญ่ไปเทิงนี่
อัน
ไฟแสงอาทิตย์บ่ใส่ไฟแถวนี้นะ
น้ำกินน้ำใช้ได้ซะ
อ๋อ
น้ำมันใช้น่ะก็ซื้อเอา
ซื้อเอาอีก
น้ำกินก็ซื้อน้ำใช้ก็ซื้อ
โอ้มีแต่แนวซื้อ
แพงหนึ่งก็ 60
ซื้อทุกอย่างเลยเนาะ
ซื้อเบิด
ซื้อมาตลอด4 ปี
ซื้อตลอดเลยแล้ว มันบ่มีเด้มีก็น้ำมันสร้างเงินเขา ถ้าเฮาไปเอาก็ด้านน้อยนี่แหละเขาก็บ่ให้หลายเลยเนาะ
บ่กล้า
ถ้า
ฉันเฮาไปซื้อเอา
ถ้าถือว่า ฤดูแล้งแบบนี้ต้องซื้อเนาะน้ำเนาะถ้าว่ายามฝนแค่แน่เนาะ
อันยามฝนก็ได้
น้ำกินก็บ่ได้ซื้อ น้ำอาบก็บ่ได้ซื้อ พอตกแล้งมานั่นถือว่าโอ้ค่าใช้จ่ายก็หลาย
เนาะ พี่น้องเนาะเฮาก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
เฮาก็มาถ่ายทำในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เพื่อว่าอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งมาเห็นเนาะหรือว่าเพิ่นอยากช่วยเหลือหรือว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิ่งของต่างๆเนาะที่ว่าครอบครัวนี่กำลังขาดอยู่ในขณะนี้ซั่นๆเนาะก็คือว่าครอบครัวเพิ่นนี่เฮาเข้ามาถ่ายมื้อนี้ก็คือว่าทาง ที่ดินนี่ก็ได้อาศัยเพิ่นอยู่ เนาะ
สายคนอยู่
แล้วก็น้ำก็ได้ซื้อกินข้าวก็ได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
โดย
กินเบิด
ถ้าว่าจากช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่นนี้
ซื้อกินเบิดแล้วก็ซื้อเฮ็ดอะไร <laughs> บ่ได้
เนาะก็ให้ติดต่อมาทางช่องเฮาพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เนาะ
เจ้า
โดยโดย
นะเฮาขอมกขอบใจ
ที่ทางสร้างก็ยันหมู่ไหลหนีเนาะ
โอ้แม่นเฮาบ่กล้าเฮ็ดหยัง
แม่
ได้เฮ็ดหยัง
ว่าซั่นซะ
วันนี้เฮาไปจ้างเขาก็ตัวได้13,000บ่ได้ดิน รายซื้อเงินเฮาก็บ่ก็หลายล้านนึงเนาะ
คำสิทางสร้างก็
เฮาก็บ่มีหลายปานนั้นแหละ
จักเฮาสิได้ไปมื้อใด
แม่นแหละ
โดย
เออคำเฮาสิเฮ็ดหยังก็จักสิได้ไปมื้อใด
อืม
ก็เลยว่าอยู่ไปมื้อๆวันไปซื่อ
แม่
โอ้จังซี่พี่น้องเนาะเหตุผลพี่น้องเอ้ยฮะ ขอขอบมกขอบใจทางครอบครัวนี้ที่ให้ทางทีมงานเฮาสัมภาษณ์เนาะแล้วก็ขอขอบมกขอบใจทาง
โดย
FC เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮา สุดท้ายนี้เฮาก็ขอ บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายดี
สำบายดี
จ้า
สบายดีเลย โอเคพี่น้อง
ก็
เราก็ได้สัมภาษณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
คือแบบนี้แหละทางทีมงานเฮามาถ่าย
นี่คือแบบ
เราผู้ใหญ่ที่เข้ามา
เฮือนซานของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ถามเรื่องราวข่าวคราวชีวิตเพิ่นก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากลำบากแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะ